สวีดัสสวัสดีครับผมอยู่กับช่อง Gamemai official เนาะวันนี้เรามีตัวมารีวิวครับผมนั่นก็คือเคเลเฮอร์ครับผมนะผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูล ก็มาเริ่มกันดีกว่า ก็สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดครับผมอายุ ยี่สิบห้า ปีเนาะอ่าอาทิตย์ที่แล้วโชว์ฟอร์มดีครับผมตำแหน่งของเขาก็คือ Defensive Goalkeeper ครับผมก็เป็นประตูสไตล์ยืนรับอยู่กับที่เนาะ Overall ครับผมอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เนาะเดี๋ยวมาดู skill ทั้ง ห้า อย่างของผู้รักษาประตูกันครับผม Awareness ครับผมปฏิกิริยาเนาะอยู่ที่ เก้าสิบ ครับผม Catching การจับบอลอยู่ที่ แปดสิบแปด Parrying ครับผมการปัดบอลอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครับผมโอ้อันนี้โหดครับผม Reflexes ครับผมการบล็อกระยะประชิดเนาะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ครับผม Read ครับผมการยืนตำแหน่งการเข้าบอลเนาะอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครับผมก็หลักๆมีประมาณนี้เนาะห้า skill ของผู้รักษาประตูครับผมถือว่าใช้ได้เนาะเขียวพืชเลย อ่า มาเดี๋ยวเราไปดูฝั่ง booster กันบ้างครับผม ก็รู้สึกว่าจะเป็น booster บวกสามเนาะ อ่า นี่ครับผมเป็น booster goalkeeper ครับผมเอ้ย goalkeeping <laughs> อ่านผิด skill ครับผมก็มีสามอย่างเนาะอ่ามีขว้างไกลครับผมออกบอลสูงเนาะแล้วก็เซฟจุดโทษอืม ก็ถือว่า skill ถือว่าดีครับผมแต่ผมรู้สึกว่าโอนาน่าน่าจะดีกว่าป่ะ <laughs> แล้วก็ครับผมการ์ดเขียวไม่สามารถเพิ่ม skill ได้ครับผมไปเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมจะลองเล่นใน rank เนาะ ก็อยู่ดิวิชั่นสี่ครับผมฝีมือยังไม่ถึงเท่าไหร่ครับผม มาเดี๋ยวไปลองใช้งานจริงกันดีกว่า นักเตะอย่างเคเลเฮอร์ มาเริ่มเกมครับผม ไหลมา ลูกนี้หมุน แล้วเนมาครับผมพลิก เล่นสั้นๆกับจูด อืมโดนสกัดได้อ้าวแล้วยังไงเนมาผมก็จะเล่น แบบ ไม่บุกเลยเนาะ จังหวะนี้รับได้ครับผมเพื่อทำการทดลองประตูของเรา แล้วออกบอลมาฮาแลนด์มงมาดิบาร่าจับบอลไม่อยู่ อืมจูดแทงช่องนี้โอ้โหสวยจัดจัด เนมาเนมาพลิกแล้วเห็นช่องนี้ถึงด้วย โคนัม หักกลับมา เนมาจะยิงครับผมติดฟันไดเคลียร์ทิ้งออกมา จังหวะนี้เป็นบอลของศัตรูอีกแล้วแทงมาโอ้โหลูกนี้สวยเอ็มบัปเป้ไหลมาอืม อ้าวแล้วยังไงยิงครับผมยังเซฟได้โอ้โหรักยิงไกลเหรอ แล้วจูดยิงอีกอ่าติดบล็อกครับผมติดฟันได้ เป็น corner ของคู่ต่อสู้ มา โอ้โหก็จะเปิดได้ลีลาเหลือเกิน จังหวะนี้ ยังไงเปิดมาครับผมติดจูดเบลลิงแฮม แล้วจะเป็นบอลส่วนของเราครับผมโอ้โหออกบอลไม่ดี ไหลมาเนมาเนมาเล่นกับจูดเบลโอ้โหแล้วแทงช่องนี้แล้วได้ยิงครับผมติดขาของเคเลเฮอร์ ขายาวใช้ได้ ฟึบดูครับผมแล้ว มือไม่ใช้ใช้ขาก่อนจังหวะนี้ สำหรับส่วนตัวนะผมผมว่า ไม่ ผมไม่ค่อยเข้ามือนะ อุตส่าห์อยากได้ครับผมสำหรับเคเลเฮอร์เนาะเอามาเล่นจริงๆผมไม่ค่อยไม่ค่อยเข้ามือไม่เหมือนโอนาน่าว่ะ แล้วลูกนี้ดีบาร่าดีบาร่า จะผ่านไหมเอาได้ครับผมแล้วยึกยัก ยังไงไปสุดเส้นแล้วโอ้โห โดนตัดได้ครับผมแล้วเป็นบอลส่วนของเขาเนมาหมุน มาที่ มินามิโนะแย่งได้ อ่ะลูกนี้สวยแล้วยิงครับผม <laughs> เควินเดบอย ร่างใหม่เลยเดี๋ยวเรามารีวิวกันครับผมสำหรับ เดอะบอยครับผม อ่ามินามิโนะ โอ้เนมาครับผมกระชากหลุดเลยลูกนี้แล้วดีดกลับมาแล้วจูดยิง <laughs> ยังเข้ามือ เคเลเฮอร์ครับผม เอ็มบัปเป้ ไปดิบาร่า ไหลกลับมาจูดเบลลิงแฮม ลูกนี้ฮาแลนด์โอ้โหเสีย แล้วยังไงยังได้อยู่เอาแล้วทำอะไรวะเนี่ย <laughs> มาเอ็มบัปเป้จะแทงช่องนี้ไม่ได้กินหรอก อ้าว จูดเลือกเลยดีดมาให้อเล็ก มาดีดคืนครับผม <laughs> ลูกนี้ยังไงเข้าในมาเราจะได้สวนครับผม ดิบาร่าเสียบอลอีกแล้วโอ้โห แล้วลูกนี้เนมาหลุดแล้วได้ดวลหนึ่งหนึ่ง เรียบร้อยครับผมไม่เหลือ โอ้โหเรียบร้อยครับผมจังหวะดวลหนึ่งหนึ่งเนาะถือว่าไม่ผ่านครับผมแต่ skill พี่แกเยอะนะผมจำได้ เก้าสิบเอ็ดปะการบล็อกระยะประชิดอะ <laughs> โอ้โหแล้วตัดมาให้ดูด้วยครับผม ผมสำหรับตัวผมผมว่าไม่ผ่านนะไม่เหมาะกับการเอาไปเล่นแรงครับผม ไม่สู้โอนาน่าสำหรับที่ผมสัมผัสมานะหรือว่าผมไม่เข้ามือก็ไม่รู้มาคอมเมนต์พูดคุยกันเนาะสำหรับ ผู้เล่นคนนี้ครับผมเคเลเฮอร์นะ มาจังหวะนี้ มินามิโนะ ออกมาที่ ฮานันเดส จูดไหลมาแล้วดีดครับผมลูกนี้ดีบาร่าโอ้โหแม่งไม่ยิง จูดยิงเองติดบล็อกเอาแล้วเขาสวนอีกแล้ว เอ็มบัปเป้หมุนหมุนหมุนก็มาเจอเนย์มาร์ครับผม อืมอืม แล้วลูกนี้ เขาสวนมาอีกแล้ว เนย์มาร์ไหลมา บูโน่เฟอร์นันเดสยิงไม่ได้ครับผม อ่า แล้วลูกนี้เอ็มบัปเป้จะยิงแล้วเนย์มาร์ยังไงเนย์มาร์ยิงครับผมเอาเข้ามือของเคเลเฮอร์ครับผมโอเคครับผมก็คลิปนี้การรีวิวผู้รักษาประตูก็ประมาณนี้ครับผมถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ครับผมคอมเมนต์พูดคุยกันเนาะว่าจะชอบหรือเปล่าสำหรับตัวนี้เนาะสำหรับผมผมถือว่ายังไม่โอครับผม หรือไม่เข้ามือผมก็ไม่รู้ ผมว่าโอนาน่าดีกว่าครับผมออกบอลอะไรอย่างเงี้ยพุ่งออกบอลแม่นอ่า ดูผมลูกนี้ยิงติดบล็อก <laughs> โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมก็ไม่ได้ มีจังหวะสวยๆเยอะเนาะก็เน้นพูดคุยกันครับผมยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยเนาะ โอเคครับผมสวัสดีครับ